คะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องเฟรมจะมาเก็บเห็ดที่อีกที่หนึ่งนะคะ แล้วมาเจอพระองค์เบลเลอร์เลยค่ะ
เขาเรียกว่าพระใหญ่
ใช่ค่ะพระใหญ่
ใช่ไหม ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านทุ่งพระใช่ไหม
ใช่ค่ะบ้านที่กับยายตรงนี้
เดินตามตัวยายเลย ฝนเพิ่งตก น้ำเต็มไปหมดเลย เห็ดเราจะเต็มกล้าไหมวันนี้ ต้องมาดูก่อน วันนี้ชุดเราไม่ค่อยพร้อม รองเท้าก็ไม่มี หารองเท้าบูทไม่เจอน้องเฟรม
หัว
เฟรมเจออะไรคะ
เจอเห็ดค่ะ
เห็นแล้ว
อยู่ในป่าเลย
ค่อยๆจับถอนข้างล่างดิลูกถอนโคนมันจับโคนมันค่ะ
เอาดอกนี้ใส่ไหมนี่
จับโคนมัน
เอาดอกนี้ใส่ด้วยอ่ะ
จับโคนข้างล่าง จับโคนข้างล่าง
ไม่ทันแล้วค่ะมันเหมือนโดนตัด
อ๋อ
มันหลุดใช่ไหมื
เหม อนโดนตัดครึ่งไปแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิ
ยายละมั้งตัดครึ่งตัดไอ้นั่นมา
เนี่ยมันเหมือนโดนตัดครึ่งไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปดูใหม่
ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
ค่อยๆไปเก็บ
เห็นไหมคะเพื่อนๆมาเร็ว ในข้างล่างนี้ค่ะน้องเฟรม ยายนงแหวกป่ามาให้น้องเฟรมเก็บเห็ด
ไหนคะ
อยู่ข้างในค่ะ เห็นไหมเอ่ย
เห็น
ดอกสีขาว
อ๋อมันอยู่ประมาณตรงนั้นเหรอ
แล้วก็ออกไปถนนนะ เดี๋ยวยายเจอยายจะเรียก
ถอนตรงโคนมันหลุกถอนขึ้นมา
ที่
เฮ้ยมาแล้วโชว์หน่อยสิคะเป็นยังไงมั่ง
แป๊บนึงค่ะเอาอันนี้ออกก่อน ไม้
กำลังตุมๆเลยอ่ะเดี๋ยวที่เนี่ย กำลังสวยเลยค่ะเนี่ย หันหน้ามาหน่อยค่ะ เว้ยเป็นลูกหัวใจปะเนี่ย
นี่
ใช่ไหมเอ่ยเว้ยได้แล้ว
ได้ค่ะ อุ้ยเป็นรูปหัวใจจริงค่ะ
ไปออกไปได้แล้วค่ะ เดินต่อ
ไปกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินต่อค่ะ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บไปหาเตากันค่ะ
ยายไม่เดินไปลึกนะคะยายจะเดินเลาะๆแถวข้างๆถนน เพื่อจะให้น้องเฟรมเดินได้ ไม่ได้เข้าป่าลึกเลยถ้าเข้าป่าลึกน่าจะได้เยอะ นี่ขนาดข้างนอกแล้วเนี่ย
ก็ยังได้นะ ถ้าข้างในนะน่าจะเป็นฝูงเลยล่ะค่ะ
ชุดเราไม่พร้อมนะคะรองเท้าเราก็ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ
เราลุยป่าไม่ได้
ถ้าเกิดว่าชุดเราพร้อมนะคะเดี๋ยวรองเท้าเรามีนะมีเลยค่ะย่ำเลย โต นี้ประมาณว่ารองเท้าเราไม่พร้อม
เราหารองเท้าบูทเราไม่เจอ
รองเท้าบูทนะคะเพราะว่ามีรองเท้าบูทนะคะเราก็เลย
การเดินป่าต้องใช้รองเท้าบูทใช่ไหมคะ ต้องใช้รองเท้าบูทใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ
แล้วก็ใส่รองเท้าบูทด้วยค่ะ
ต้องมีหมวกอะไรให้พร้อมเพราะว่ายุงเยอะมาก
แต่ว่าพอดีมาจังหวะไม่เจอยุงนะคะ
นี่ค่ะคนมาหาเห็ด อารมณ์มาหาเห็ด
นี่ไอ้นงไปนู่นแล้ว
นี่แล้วเราก็จะได้
นี่
อย่างนี้ค่ะ
ดอกกระเจียวว่ามีนะคะนี่ มีดอกที่เหลืองด้วย มัน
เยอะมาก
เยอะมากเลยจริงค่ะดูตะกร้าค่ะ
ถนนนะถนนอยู่ไหน
จะเต็มแล้วค่ะ
โน่นถนนอยู่โน่น
นี่ค่ะ มาเลยน้องเฟรมจะเห็นหรือเปล่าดูสิ
ไหนน่ะ
เห็นไหมจะเห็นไหมเฟรมจะเห็นไหม
เฮ้ย เจอจริงด้วย
เยอะไหมดูสิ
เยอะ
มีกี่ดอกคะเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้มีกี่ดอก
หลายดอกเลย
เอาหมวกไว้แม่หมวกไว้แม่
อันนี้กินได้ไหม
ไม่เอาอันนั้นไม่เอาค่ะ เอา
เอาแต่สีขาวเนาะ
ค่ะเอาหมวกไว้แม่
แต่สีขาว มันเยอะมากเลยแต่ว่าสีน้ำตาลมันกินไม่ได้
ค่ะเอาเก็บค่ะ
เพราะมันเป็นน้ำตาลแบบเมาๆเหรอคะ
มีกี่ดอกคะ
3ค่ะ
โอ้ยระวังระวังระวังไม้จะโดนมันค่ะ
แน่ใจแล้ว
ฮึบ
นี่ แพ้ดอกที่หนึ่งว้าย
ว้าวโว้ย
รวงพอดีเลย
ค่ะไป ต่อไปค่ะ
ดอกโอ้โหกลมกลมน่ากินพอดีเลย
นี่ดอกนี้สวยมากเลย
กำลังกลมเลยอ่ะ เดี๋ยวเราหาต่อแป๊บนึงนะคะ
ต้องหาโคนโคนมันค่ะ ต้องดึงที่โคนมันเนาะเนี่ยเห็นไหม
นี่ค่ะ ต้องหาดึงโคนมันนะคะ อย่าไปดึงลงหัวน้องนะ
เพราะว่านี่ได้แล้ว
นี่ มาแล้วอันใหญ่นะคะ
ไป
แล้วก็เหลืออีกดอกหนึ่งค่ะ
ดอกนี้ตุ้มๆเลย เหมือนเพิ่งเกิดเลย
นี่ค่ะ
แล้วก็สอดมือเข้าไปนะคะ
สอดมือเข้าไปแล้วก็นี่ ตักนะคะนี่เทได้แล้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้
ค่ะ น้องแม่น้องเหมือนเพิ่งเกิดนะคะ
ได้แล้ว
ได้3 ดอกเลยค่ะยายนอง ค่ะ
มันอยู่รวมกันเลยใช่ไหม
มาอยู่รวมกันเลย หาทางออกก่อน
อันนี้เราเจออีกกลุ่มนึงแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนเมื่อกี้เลย
ว้าวจริงเหรอ
มาเป็นกลุ่มเลย
วันเมื่อกี้เหรอ เยอะกว่าเมื่อตะกี้ไหมคะ
เธอต้องมาดูเองค่ะ เดินอ้อมมานี้ค่ะ เดินอ้อมมา เธอเดินอ้อมมา ดูสิเธอจะเห็นเห็ดหรือเปล่า
เอาอีกแล้วเหรอ เห็นเห็ดหรือเปล่า
ใช่ เธอเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหมคะ
ไหน ขอเข้าไปนิดนึง
เห็นไหมคะ
เห็น
เห็นแล้วลุยเลยค่ะ
เลยไปที่จุดหมายเป้าหมายนะคะ
เอาตะกร้าวางไว้ก่อนค่ะ เป้าหมายเราตรงไหนคะ
นี่
ค่อยๆแหวกค่ะ ค่อยๆแหวก ค่อยๆแหวก ฮึบ แหวก อุ้ย ต้องใช้การแหวกนะคะ แหวก นี่คือเห็ด
นี่คือเห็ด
เห็ด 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 เห็ดขาวๆอ่ะ
สีขาวๆค่ะ
<laughs> เห็ดอะไร เอาไม้ออกก่อนค่ะ เออ ดึงไม้ออก ดึงไม้ออก เออ เนี่ยกำลังสวยเลย
นี่
นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย เอาตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เอาแหวกไม้ออกก่อน
เพราะว่าน้องตัวเล็กมาก
ใช่ค่ะ น้องเพิ่งเกิดนะคะ
ใช่ค่ะเราจะเอาน้องก่อนนะ
เอ้ย เราต้องแหวก
เราต้องแหวกค่ะ
เออ แล้วก็เอามือช้อนเข้าไปค่ะ
เราต้องหาก่อนนะคะว่าไหนตอนโอ้
ฮึบ ช้อน ว้าว กินได้ไหมหนูมาดูหน่อยสิ อันนี้ใช่ไหมคะ
โอ้เห็ดเผิง เห็ด เผิงเขา
เพิ่งเท่า
โอ้โหมีแต่ดอกใหญ่ๆเอาเลยน้องเฟรมน่ะ
<laughs>
เห็ดเผิงเขา เออ
ว้าว
เออโอ้ยโอ้ยลูกสูเคลียร์เนี่ย ย่ามือไปเคลียร์นั่นหลาย เคลียร์ขิงเหี้ยออกเลยนั่นล่ะ
เอายาออกเป็นอย่างนี้
ทายเอาแต่ลูกพวกมึงอย่างนั้นพวกมึงลูก มึงย้ายเคลียร์ขี้นี่ออกไข่ก่อน
เคลียร์พื้นที่ให้นะคะ
มันโรยแล้ว
ไปขยับเข้าไปค่ะขยับเข้าไป
เอา ไปเก็บเอาทีนี้ไม่มี หลายดอกอยู่
นี่เฟรม
เห็ดเพิงขม เสียงไฟอีก้
โอ
โอ้เก่งจังเลยโอ้แม่ฝนเหลือเจอ โอ้โหแม่ฝนหาเห็ดเก่งจังเลย
อึบ กี่ดอกแล้ว กี่ดอกแล้วคะ อันนี้ได้กี่ดอกแล้วคะ
6 ดอก
ไม่ใช่ ค่ะ เออจะพูดจะไปเอิญไพบ่ <laughs> ว้าวโชว์หน่อยค่ะ ดอกนี้คือดอกใหญ่สุดในหมู่นี้ใช่ไหมคะ ดูสิ
ใหญ่สุดแล้วค่ะ
ดูโชว์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
เท่าหน้าเฟรมไหม ว้าว นี่ค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้วนะ ตะกร้าน้องเฟรมจะเต็มแล้วนะคะ อุ้ย ยายหนูเจอมั่งแล้วเว้ยเฟรม
ยายนงกายมาเนี่ย
นู่น ยายหนูเจอมั่งแล้วเนี่ย
ว้าว
ยายหนูได้เห็นละโงกดอกนึง เห็นไหมเนี่ยน้องเฟ
ตายแล้ว
โอ้ย
โอ้โหได้เป็นตะกร้าให้กินด้วยเว้ย
ผู้ร่วมขบวนการเก็บเห็ดยายหนู
เห็ดนี้กินได้
อันนี้คือเห็ดอะไรคะ
อันนี้กินได้ค่ะ
ใช่ไหม ใช่เหรอ มันมีในตะกร้าเราไหมเห็ดอันเนี้ย
ยายนงยังไม่เจอมั้ง
ลองถอนขึ้นไป
เราเอาไปถามยายนงดู
ลองถอนขึ้นไปถ้ามันกินไม่ได้ให้ยายนงเก็บออก เพราะเราไม่รู้นะคะว่าไหนกินได้เราเก็บไปก่อน
ใช่ค่ะ
แต่มันมีแนวโน้มเหมือนจะกินได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันมีแนวโน้มเหมือนจะกินได้อุ้ยน้องหอยก็มากินอยู่ น้องหอยแม่
ไหนดูสิคะสวยไหม
น้องหอยเขาก็กินอยู่นะคะ
โอ้
น้องหอยกินอยู่แต่ว่าน้องหอยไม่ตาย
อันนี้คือเห็ดละโงกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเอา
ที่น้องเฟยเคยดูเขาเก็บเลย
เฟรมเข้าไปดูสิอยู่ตรงไหน
เหมือนที่น้องเฟยเคยดูเขาเก็บเลยค่ะ เป็นประมาณนี้เลย
ไปเข้าไปดูสิที่เราเจอตรงไหนคะ
ไหนอะ
เห็นไหม แต่มันเริ่มแก่แล้วอ่ะ
นี่
มันเริ่มแก่แล้วอ่ะ
โอ้เยอะอยู่นะคะ
แต่มันแก่แล้วเราจะเก็บไหมอ่ะ
ยาย เก็บได้ค่ะยายนงบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันแก่เกินไปกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวยายนงเอาออก
ไม่เอาอ่ะไอ้นี่มันแก่เกินหนูไม่เอาดีกว่าเราปล่อยให้มันเป็นนี่มันขึ้นดอกเล็ก
โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราได้เห็นละโงกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ดอกใหญ่ไหม
นี่ด้านหลังเป็นประมาณนี้
เวลากินมันจะหวานมากเลยเห็ดละโงกเนี่ย
ด้านหน้าเป็นประมาณนี้ใหญ่มาก
เห็ดธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ดี
ไปดูซิในตะกร้าเรามีเห็ดอะไรบ้าง
มีหลายเห็ดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูทีตอนสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะตอนสุดท้ายค่ะ
ตอนนี้แค่เริ่มต้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ยังได้ขนาดนี้เลยดูสิกับเพื่อนๆนี่ได้เห็ดละโงกด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน
บาย let's go
ยายนงเข้าป่าไปแล้ว
ตอนนี้จะรอยายนงอยู่ ยายนง
ยายนงไปเข้าป่าไม่ออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามานั่งรออยู่
ออกไปหาเห็ดเพิ่มแล้วก็จะมา
เราได้ นี่น้องเฟรมยกขึ้นดิ
นั่งรออยู่ค่ะนี่ดูนะคะ
ตะกร้า สวยไหม
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบ สวยนะคะ
สวยแล้วมีดอกอะไรด้วยคะ ดอกอะไรด้วย ดอกอะไรตรงน้องข้างเธอ ดอกอะไร ที่เราเก็บมา
อันนี้ดอก
ดอกกะ ดอกอะไร
กระเจียวค่ะ
ดอกกระเจียว สวยไหมคะ
สวยมาก ใช่ไหมคะเพื่อนๆดอกกระเจียว นี่ค่ะมีเห็ดไอ้นี้ด้วยนะคะ เห็ดหลายเห็ดเลย ดูสิ น้องเฟยชอบ
เราสำหรับคลิปนี้ยังไงต่อ
เห็ดอันนี้นะคะแล้วก็ชอบอันนี้
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
มานั่งข้างหน้าเร็วๆลงมา
ไม่เป็นไม่เป็นกระตาเลยจ้ะ
เดี๋ยวมันถอดตานะ จะเก็บตาอีกไหมเร็วๆว่ายายหนูขโมยเห็ดเหรอ
ลูกไทยกระเทินเป็นสันละ
โอ้ย ไม่ขโมยหรอกถ้าไม่จำเป็นนะ ถ้าไม่เผลอนะ
มา
มาเร็ว
ไปตั้งข้างในมันจะบ่ล่ม
ไหวแล้ว
อะไร
2 อาทิตย์แล้วเนาะ